สวัสดีครับ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่เป็นอย่างที่มันหวังไม่เป็นอย่างที่มันคาด ถ้าไม่เป็นแบบนั้นเกิดขึ้น สติแตกแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี เออ สติแตกแน่นอนครับ ถ้านะครับเนาะสมมุติว่า ศาลอุทธรณ์ยกฟ้องยกประโยชน์ให้กับจำเลย นะครับ มันก็เป็นไปได้สูงนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเพราะอะไรครับท่านอธิบดีภาค หัวหน้าศาลก็ได้มาเห็นแย้งนะครับพี่น้อง เอฟ ซี การที่ชนะไม่ได้ชนะขาดลอยนะ การชนะอะไรครับพี่น้อง เอฟ ซี ฮะ ยังไงนะเหตุแห่งความสงสัย บอก อ๋อนะครับพี่น้องถ้าปกตินี่นะ เขาจะยกประโยชน์ให้กับจำเลยแต่ทำไมเขาถึงเห็นแย้งครับพี่น้อง อ่าทำไมท่านถึงเห็นแย้งมันก็ต้องมีที่ไปที่มาถึงมีการเห็นแย้งก็ไม่สมควรนะ อ่าที่จะสั่งนั่นเขาสั่งนั่นสั่งนี่เขานะ เออนะ ไม่สมควรสั่งจำคุกเขานะ อืมไม่ถูกต้องนะแบบนี้นะอ้าว ทำไมล่ะถึงเป็นแบบนั้นไงครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่า นะครับก็ลองคิดดูเองนะ แต่ที่แน่ๆนะครับนะสิ่งที่สำคัญนะหลักฐานที่อยู่บนรถบนอะไรก็แล้วแต่นะ แต่อะไรครับพี่น้อง เอฟ ซี นะมันเป็นเดือนแล้วนะครับวันนั้นนะ มันเป็นเดือนแล้วก็มีชุด เหมือนอะไรนั่นนะ มันก็มีอ่าวันนั้นเนาะมีรถเจ้าหน้าที่เนาะ มาจอดรอก่อนแล้ว พอพระเอกก็โอ้ขี่มาอย่างช้าๆใจเย็นไม่เกินยี่สิบนะวันนั้นเนาะ วันนั้นปึ๊บปั๊บเราก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครับนะ อ่าไล่ล้อมด้วยอะไรครับให้เปิดประตูรถทีนี้นะ อ่าพอพระเอกก็อะไรครับพอพระเอกก็เริ่ม แบบว่าเออต้องการคนที่ให้คนมาดูด้วย ให้คนนั่นคนนี่ก็อะไรครับเพื่อประวิงเวลาไว้ไง เพราะอะไรครับอ่าถ้าเราคนเดียวล่ะ เราจะไปมองยังไงเขาเขาล้อมหมดแล้ว ได้ไหมล่ะ นะครับนะ อ่ามันเป็นแบบนั้นเราก็เข้าใจสถานการณ์อยู่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ ถ้าตอนนั้น ในนิทานเรื่องนี้ถ้าไม่มีสื่อไม่มีนั่นมีนี่เรียบร้อยตั้งนานแล้วถ้าไม่มี เอฟ ซี นะ แต่ก็อะไรครับความโชคร้ายยังมีความโชคดีอยู่นะ อ่าที่มี เอฟ ซี นะ เออเข้ามาสนับสนุนเข้ามาเป็นกำลังใจให้ความช่วยเหลือนะ อันนี้แหละครับนะ มาใช่นะครับเนาะนักข่าวก็ปั่นจักรยานน่าดูนะครับพี่น้องปั่นไปปั่นมา <laughs> อ่าไม่ว่าจะเป็นเรตตรงเรตติ้งโอ้สุดยอดนะครับในช่วงระยะเวลานั้นนะ อ่าคนก็อะไรครับนะไม่มี แทบจะไม่มีเวลา ได้ทำงานเลยนะ เพราะอะไรครับมันกังวลไง มันกังวล นะ จะทำนั่นทำนี่โอ้ต้องระมัดระวังตัวนะ อืมในช่วงระยะเวลานั้นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืม แล้วก็รอดูได้เลยครับรอดูได้เลยนะ รอดูได้เลยแต่มึงจะกลับคำกลับลำยังไงก็แล้วแต่นะ มันเป็นคำพูดของมึงไม่งั้นก็ไปย้อนดูนะครับเนาะ คำสัมภาษณ์ของสื่อใหญ่นะครับในนิทานเรื่องนี้มึงให้สัมภาษณ์ว่ายังไง ไหนบอกว่าจะเป็นพยานให้เขาไง อยู่ด้วยกันอย่างนั้นอย่างนี้ ทำไมถึงออกมาพูดแบบนี้มันก็มีเหตุมีผลของมันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เออ นะครับ การที่โกหกนะครับเพื่อใส่ร้ายใส่ความคนอื่นนี่แหละครับบาปมหันต์ไงครับ เอาเขาก็ต้องดิ้นรนไงครับดิ้นรนอะไรครับเพื่ออะไรครับเพื่อให้ตัวเองเป็นอิสรภาพ อ่า ดิ้นรนเพื่อให้ตัวเองหลุด รอดจากสิ่งที่ตัวเองไม่กระทำไง <coughs> ใช่ไหมล่ะ เออ อืมนี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี เป็นแบบนั้นเลย นะครับ แต่รู้ทั้งรู้แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี ว่า เขาไม่ได้เป็นคนกระทำนะแต่มาทำทำทำไปเพราะอะไรนะ ไม่อยากพูดเยอะครับ อ่าถ้ามันไม่ทำแบบนี้มันก็รับเต็มๆแหละครับพี่น้อง มันก็รับเต็มๆแหละครับพี่น้อง เอฟ ซี เออมันไปตกลงกันแล้วอ้าวมึงต้องพูดแบบนี้นะ ถ้าคุณไม่พูดแบบนี้ก็คุณโดน คุณจะรับผิดชอบไหวไหมล่ะในนิทานเรื่องนี้ คุณมีปัญญาจ่ายไหมล่ะเอาไหม ผมให้เสนอข้อเสนอคุณนะเอา ก็แล้วแต่คุณนะอย่างนั้นอย่างนี้โอ้ครับวันนี้ครับกลับลำเลยพี่น้อง เอฟ ซี จากฝาตีนเป็นหลังมือเลยทีนี้ อ่านะครับนะ นี่แหละครับสิ่งที่เขาด่านะเขาไม่เห็นด้วยยังไงครับพี่น้อง เอฟ ซี ในเมื่ออะไรครับ คนอ่าคนของตัวเอง คนของตัวเองไม่อยู่ อ่าที่เป็นแก้วตาดวงใจของตัวเอง แต่ไม่ได้กระตือรือร้น อันนี้เขาก็แปลกแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่าเขาก็แปลกแล้วนะครับสิ่งที่มันทำแบบนั้นนะ อ่าแต่ตอนนี้นะครับมาเรียกร้องความเป็นธงเป็นธรรมส้นตีน นะ นะ อืม จะมาเรียกร้องส้นตีนอะไรนะ จะไปโกหกทำไมทำไมไม่พูดความจริงเลย เออมันเป็นแบบนี้ไง เออไม่ว่าจะเป็นเสียงปริศนงปริศนานะครับ เข้ามาหัวเราะเยอะๆก็มึงไปสร้างศัตรูไว้เยอะไง อ่าตัวเองไปสร้างศัตรูไว้เยอะไง เอา ผ้าเขามาขายเป็นมัดๆแบบนี้ผ้าเขามามาขายทีนี้ เออทั้งผ้าถุงผ้าถุงผ้าอะไรมาเป็นมัดมงมัดมัดเลยทีนี้ แต่ไปเอาเจ้าอื่นไงครับพี่น้อง ไม่งั้นไม่ขึ้นไปหรอกครับ เวลากลางคืนนั่นน่ะนะ แต่ตอนกลางวันเสือกไม่ไปครับพี่น้อง พอไปจากวันนั้นปุ๊บเนี่ยขึ้นไปกลางคืนลงมาตอนสายๆวันต่อไปไม่ไปต่อเลยครับ ทำไมถึงอ่าทำไมคุณถึงไม่ไปต่อ มันต้องมีเหตุมีผลของมันไงครับ ไปรู้ เพราะมันรู้เรื่องราวแล้วว่ามันเป็นยังไงยังไงก็ปล่อยเลยตามเลยปล่อยเลยตามน้ำไงครับ เพราะไม่มีเงินไปให้เขาไงพี่น้อง แต่ไม่พูดไงครับ มันก็เป็นบาปติดตัวติดใจตัวเองไปตลอดนั่นแหละเห็นไหมครับ มีความสุขไหมล่ะ สภาพคนมีความสุขแบบนี้แหละครับ พี่น้อง หน้าตาไม่ ออร่าเลย อ่าผิวพรรณไม่ผ่องใสเลยครับพี่น้อง มันต่างนะครับกับเขาเป็นจำเลยครับพี่น้องมันต่างกันอ่าทำไมจำเลยเขาถึง ผิวพรรณผ่องใสเขามีออร่ากว่า นะ มันต่างกันครับพี่น้อง เอฟ ซี คนมีความสุขแล้วครับจะแบบนี้ อันนั้นแหละครับเพราะอะไรครับนอนและคิดไงทีนี้ฝันร้ายไงครับ ไม่ใช่ว่ามันไม่บาปนะครับนะ ฝันร้ายไงครับพี่น้อง เอฟ ซี ทำกับคนอื่น ให้เขาทุกข์อกทุกข์ใจให้เขาได้ ไม่สบายใจ ทำร้ายครอบครัวเขาเขาก็ทำร้ายครอบครัวมึงคืนดิน อ่ามึงก็รู้ริมอ่า ได้ได้ ลอง ชิมรสชาติอ่าแบบนี้ดูว่ามันเป็นยังไง ตอนนี้นะครับนอนไม่หลับแน่นอนครับพี่น้องนอนไม่หลับครับ หน้าหน้าเหี่ยวหน้าย่นลงทุกวันแล้วครับพี่น้อง เพราะอะไรครับนอนไม่หลับครับ ขายของก็ไม่ได้เหมือนเดิมครับ เอฟ ซี ยิ่งอะไรครับความบิดสาริษยาเป็นเหตุอีกทีนี้ อ่านะครับเนาะ แซะอยู่นั่นแหละทีนี้ นะ แซะใครครับแม่นางเอกพ่อพระเอก ไม่ว่าจะเป็นคนนั้นคนนี้ เพราะอะไรครับสติสตางค์ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วไปหมดแล้วครับพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นแก้วแหวนเงินทองนะครับไปหมดแล้ว นะ ไปกับไหนครับไปกับที่ดินและก็คดีความ